ยุคนี้หลายคนชอบพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ หรือการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้น แต่เพียงรู้จักสังเกตและเชื่อมโยงก็สร้างนวัตกรรมใหม่ได้ หน้าที่ 299 บทเรียนที่ 85 แก้ปัญหาด้วยความคิดเชื่อมโยง สวัสดีครับ ผมกฤษกรอุตมะ แก้ปัญหาด้วยความคิดเชื่อมโยง หรือ critical thinking คือการคิดถึงสิ่งหนึ่งและกระจายไปสู่หลายสิ่งได้ เช่น เมื่อคิดถึงเรื่องคนสวย ผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีมาก แถมหุ่นเธอก็น่ามองจริงๆ เธอดูแลตัวเองยังไงกันนะ ถ้าเธอออกกำลังกาย เธออาจต้องคุมการกินอาหารด้วยแน่เลย เพราะถ้ากินน้อย เธอแค่ออกกำลังกาย เธออาจจะผอมได้ และถ้าเธอกินมากไป และออกกำลังกายน้อย ไม่แน่เธออาจจะเหมือนช้างน้อยเลยก็ได้ แต่นี่เธอสมส่วนนะสิ เธอต้องกินพอดีและออกกำลังกายพอดีแน่ๆ เท่าที่ดูเสื้อผ้าของเธอที่ใส่ก็เหมือนจะเผาผลาญไขมันได้นะ เหมือนฉันเคยเห็นในทีวี เหล่านี้แหละครับล้วนเป็นการคิดเชิงลึก ดังนั้นในสิ่งที่คนเห็นเหมือนกัน แต่คนที่มี critical thinking จะเข้าใจในสิ่งที่เห็นมากกว่าคนอื่นๆ